อ่ะพี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วแป๊บ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับลูกนาคตัวกลมนะ วันนี้เรามากินร้านอาหารเกาหลีกันเนาะวันนี้เราจะมากินปิ้งย่างเกาหลี อันนี้เขาให้เครื่องเคียงมา อันนี้ฟรี ใช่ไหมอันนี้ฟรีทั้งหมด อันนี้ก็เป็นถั่วงอกกิมจิ หัวไชเท้า อันนี้กิมจิ อะไรอะปากกาหอม อันนี้คือเราได้เครื่องเคียงมาค่ะ เต็มโต๊ะเลย อันนี้เราได้เครื่องเคียงมาเต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่ารสชาติร้านนี้จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเอามันมาไว้ที่กระทะก่อนนะ อันนี้มันจะได้แบบว่าอะไรนะ ทั่วกระทะเนื้อหมูจะได้ไม่ติดมัน เนื้อหมูจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ
ไม่ติดมัน
โอ เค ดูดิเครื่องเคียงเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
รู้
กินหมดไหมวันนี้ น่าจะหมดนะ มาแล้ว อันนี้ก็มีผัก แก้ม
ผักเอาไว้แบบ
ไว้ห่อ เอาไว้ห่อ
ไว้ตรงกลางก็ได้ เอาไว้จะห่อหมูหมูใส่แล้วก็ห่อ
อันนี้ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นค่ะ ถ้าเกิดสั่งย่างจะมีไข่ตุ๋นให้มั่ง
อ่า
โอ้ นี่มีไข่ตุ๋นให้ด้วย
หอมด้วย
กลิ่นหอมฟุ้งเลยอ่ะ
ระวังไข่
แน่นอน
เห็นไหมร้อน
เดี๋ยวเริ่มย่างแล้ว นี่เขาย่างให้ คือตอนนี้กลิ่นไข่ตุ๋นแบบว่า คือหอมมาก
อยู่ตรงหน้าเลย
เขามีแล้วก็นอกจากนี้เขามีพริกเขาด้วยนะ อันนี้เราจะย่างก็ได้หรือเราจะกินสดก็ได้เนาะ ไม่ต้องย่างหมด
ช้าไป
ช้าไป
ช้าไปไม่เป็นไรแค่นี้ เดิมดี นี่มาแล้วอันนี้เป็นอะไรนะชุดแรกที่อันแรกเรา
หมู อันนี้หมูสามชั้น อันนี้เป็นเนื้อหรือหมู
หมู
อันนี้เป็น
อันนี้
ซี่โครง
หมู
เนื้อค่ะ
อ๋อเนื้อ
นี่เป็นเนื้อ
สาม สอง
ตอนนี้แบบว่าเนื้อย่างนี่ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
เอาไปกบเร็ว
ไม่รู้อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอชิมไข่นิดนึง
ชิมไข่ก่อน
ร้อนเห็นเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาชิมไข่ตุ๋นก่อน คือกว่าจะชิมตอนนี้ไข่มันแฟบไปแล้วอ่ะ
หมูได้แล้ว
เดี๋ยวชิมก่อน อู้ ฮ่า อร่อยดีร้อนๆ กินกันได้เลยค่ะเด็กๆอันนี้จานของพี่ เอาเลยเนาะ
เอ๊ะมีผักตรงนี้นะ
เอาเลย
แบ่งกันเลยนะ
นี่เรากิน
โทษนะเอาไว้นู้นอ่ะเอา ไว้ตรงนู้นแหละพี่ไม่เอาเอาไหมพี่ไม่ห่อหมูเหรอ มันต้องห่อหมูนะเอาไว้อย่างนี้
เอาไว้ทำอะไร
น้องจะกินให้ดู
อะไร
เขาจะอย่างนี้
ดูแล้วพี่กูขอกำลังชิม
เจ้ เนี่ย
กระเทียมก่อน
ห่อใส่นี่
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ใส่เครื่องเคียงเหรอ
อันนี้ใส่ผักกาดหอม
อืม
พริกกระเทียมแล้วก็ใส่กิมจิเข้าไป
แล้วแต่เราอยากจะใส่อะไรหนูก็ใส่
เปล่าไม่เคยกินไง
ร้อนว่ะ
อร่อยไหมพี่
อร่อย แบบ อร่อยเลย ถ้าปกติถ้าที่เกาหลีเขาจะใช้ใบงา
อืม
ถ้าคือจะต้องวางแล้ว
อันนี้ยำถั่วงอก
วางก่อน อืม
อืม
อร่อยไหมพี่
เห็นไหม อร่อยเลย
อายุมันคือรสชาติเกาหลีเลย ร้อนไหมเอานี่วางนี่เอาช้อนออกดิ
มันคือรสชาติเกาหลีเลย
อืม
ใส่เครื่องเคียงหลายๆอย่าง อืม อันนี้ที่สั่งยำเนื้อมาหรือภาษาเกาหลีว่ายูแฮนะ เดี๋ยวเรามาลองยำดู เออ อันนี้เอามายำรวมกัน อันนี้คือ ไอเย็นของเนื้อ นี่ เป็นไง โอ้ น่ากินมากฉ่ำๆเลยเนี่ยโอ้โห ลองมาชิมกันยำเนื้อ
อืมหมึกมาแล้ว กบปลาหมึกมาแล้วเยี่ยมมากเลย้
โอ ปลาหมึกก็มาแล้ว เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้เลย อันนี้ยำเนื้อเนี่ยค่ะ ไอ้เส้นๆที่เราเห็นอันนี้ก็คือสาลี่นะ ผลไม้ลูกสาลี่ แล้วก็มีกระเทียมต้นหอม แล้วก็มีไข่แดง มาชิมกันเลย อร่อยดีอ่ะ ยำเนื้อนะกินไปกินมาโอ้โหอร่อยมากอันนี้พอกินไปอะค่ะทุกคนหอมกลิ่นน้ำมันงาแบบว่าฟุ้งมากแล้วเวลากินคู่กับ สาลี่นะ กินไปกินมาเนี่ยตาเยิ้มเลยอ่ะดูนะทุกคน รสชาติหวานๆของสาลี่แล้วก็เนื้อนะกลิ่นน้ำมันงานะ สุดยอดเลย ฉ่ำมาก ต้องลองต้องลอง สั่งมา ผัดเผ็ดปลาหมึก โอ้กลิ่นหอมฟุ้งเลยจ้ะ ลองชิมดู อร่อยอ่ะ รสชาติของเครื่องแกงอ่ะอร่อยดีอ่ะ ไม่เผ็ดมาก ดู นี่ชิมหนวดปลาหมึกมั่ง อัน
เอาอุ้ยแม่ใครเอาผักแล้วทีเนี้ย
นี้เราสั่งพิซซ่าต้นหอมมาอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เอา วางหนูไง
นี่อันนี้พิซซ่าต้นหอม ดูสิ กลิ่นหอมมากเดี๋ยวมาลองชิมกัน น้ำจิ้มดี ออกเค็มๆหน่อย แป้งกรอบมาก เยี่ยมเยี่ยม จ้าอันนี้ก็เราสั่งมาอีกแล้วอันนี้ยำบะหมี่ เดี๋ยวเรามาดูซิข้างในเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นเส้นบะหมี่แบบนี้ เดี๋ยวเราเอามาคลุกหน่อย
อืมต้ม
เดี๋ยวเราเอามาคลุกหน่อย นี่โอ้โหดูเส้นมันนี่คล้ายๆเส้นขนมจีนบ้านเราเลยแต่เส้นมันจะออกเล็กๆหน่อย เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อืม อืม
อร่อยดี รสชาติ ไม่เผ็ดเลยอะอธิบายรสชาติไม่ถูกต้องลองมากินเอง นะอันนี้ร้านอาหารโซจ้ะ อยู่ที่ตลาดแกง แล้วก็นอกจากนี้เมื่อกี้นี้เราสั่งอะไรมาซุปเนื้อใช่ไหมไหนมาลองชิมซุปเนื้อสิ นี่เราก็สั่งซุปเนื้อมาด้วย อันนี้เราเพิ่งเคยมากันครั้งแรกนะ ซุปเนื้อดู รสสีของมันนี่เหมือนแบบว่าคงจะเผ็ดมากเนาะเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อน ไม่มีรสชาติ ไม่มีรสชาติคือไงอะไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ได้ออกเปรี้ยวอะ ลองแต่กลิ่นเนื้อออกมาเลยนะ กลิ่นของรสกลิ่นรสเนื้อ ชิมก่อน อยู่ๆจ้ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นกันต่อเลย ก็สำหรับวันนี้เรามากินอาหารเกาหลีเนาะมีทั้งเนื้อย่างเครื่องเคียงผัดปลาหมึกยำเนื้อนะโหกินมากมายหลายอย่างเลยอร่อยทุกอย่างเลยรสชาติก็ไม่เผ็ดเกินไปถ้าใครกินจืดก็มาลองชิมกันได้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย